ร้อยสามสิบค่ะ
แวะได้นะคะ แบบไหนดีคะ
กล้องเดียวครับ เอาพริกไทยไหมครับ
คือตักเอาตามใจแม่ค้า
ตามใจแม่ค้าเลย ไหนนะ
<laughs> นี่นะครับ
อะไรดีลูกสาว
สั่งได้เลยนะเอา
อันไหนมามามาเร็ว
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมพาทุกท่านมาดูนี่เลยนะขนมไทยๆนะตัวจิ๋วๆโหแต่รสชาติโอ้ไม่จิ๋วนะรสชาตินี้แบบสุดยอดนะบอกเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอแจ้งพิกัดก่อนนะตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าชลบุรีนะครับ Walking Street บางแสนนะครับหรือว่าอยู่ตรงสถานที่ตั้งก็คืออยู่ตรงแหลมแท่นนะครับก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวชลบุรีบางแสนนะก็เย็นๆแวะเข้ามาได้นะตลาดนี้เขาจะเปิดอยู่ประมาณช่วงห้าโมงเย็นนะครับนี่มาดูนี่เขากำลังทำกันเลยนะครับนี่นะแบบโอ้โหมีหลากหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแม่ค้ากันว่าเขามีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ
ดีค่ะ แวะได้นะคะ แบบไหนดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหอันนี้มีหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้จะเป็นขนมรวยทองเป็ดโตเกียว
ครับ
แป้งแพนเค้ก
ครับ
ค่ะ แป้งนิ่มหนานุ่มนะ ไว้เช้าได้เลยไม่เหนียว ตัวนี้จะเป็นแป้งจี่บ้าบิ่นน้อยจ้ะ
ครับ อ่าบ้าบิ่นน้อยอ่าแป้งจี่บ้าบิ่นน้อย
ใช่
นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้
ค่ะ ขนมครกสิงคโปร์
ขนมครกสิงคโปร์
ใบเตย
ใบอันนี้เป็นใบเตยแล้วก็อันนี้จะเป็น
ชาไทย
ชาไทย
อัญชัน
อัญชัน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของไข่ครกนะครับไข่ครกจะมีสองหน้าใช่ไหมก็จะมีปูอัดกับอ่าไม่มีหน้า
จ้า ไข่ครก ธรรมดาใช่
นะครับนี่นี่อันนี้กำลังทำไข่ครกอยู่นะครับ
อ่า
นี่เลยแล้วอันนี้ที่กำลังทำอันนี้คือ
แป้งจี่ค่ะ
แป้งจี่
บ้าบิ่นน้อย
บ้าบิ่นบ้าบิ่นจิ๋ว <laughs> นี่นะบ้าบิ่นน้อยนะครับ
อ่า
อ๋ออันนี้จะเป็นอ่าขนมครก
ค่ะใช่ค่ะมันจะเป็นกลิ่นเขา
นะครับ
ไม่ได้ไซส์บล็อกนะ
อ่าคือตักเอาตามใจแม่ค้า
ตามใจแม่ค้าเลย ตามใจนิ้วเลย คนเรานิ้วไม่เท่ากัน
ครับอันนี้ขายขายยังไงไอ้ตัวนี้
อ่า ตัวนี้จะกล่องละสามสิบห้าจ้ะ
กล่องละสามสิบห้านะครับกล่องหนึ่งมีประมาณ
ใช่ สิบสองชิ้น
สิบสองชิ้นนะครับ วันนี้หอมเลย
ชิมได้นะจ๊ะ
ครับได้ครับ นี่นะอันนี้เป็นบ้าบิ่นตัวจิ๋ว นะครับ
พอดีคำค่ะ
พอดีคำเลยนะ นี่นะเด็กๆชอบนะอันนี้นะครับ
ฝรั่งเรียกแพนเค้ก coconut
ฝรั่งเรียกอะไรนะ
แพนเค้ก coconut
แพนเค้ก coconut นะ <laughs> นะเพราะว่าลักษณะลักษณะคือเขาเห็นเนี่ยจะคล้ายๆคล้ายๆกับตัวแพนเค้ก
แพนเค้กค่ะแต่มีมะพร้าว
นะครับแต่อันนี้จะมีมะพร้าว <laughs> แล้วก็อ่านั้นเป็นบ้าบิ่นจิ๋วแล้วก็อันนี้จะมาเป็น
ขนมครกสิงคโปร์
ขนมครกสิงคโปร์นะครับนี่ หยอดลงไปหยอดลงไปนะ นี่นะแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นตัว ไข่นะครับใน สำหรับตลาดแห่งนี้จะมีวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ก็ พร้อมมาเพลิดเพลินความอร่อยกันได้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ใช่ไหมห้าโมงใช่ไหมอ่าประมาณห้าโมงนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นตัวหน้าปูอัดนะครับ นี่นะแล้วก็ทางนี้เสร็จพอดี <laughs> นะครับ
ตอนนี้กลับไปแล้ว
อันนี้กลับไปแล้วนะนี่นี่
มีลมมันแรง
นะครับทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะก็คือเป็นสูตรของทางคุณทางคุณพี่เองเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณพี่เนี่ยเขารับออกงานด้วยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ
ยัง ยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นขนมกง
ขนมกง
อ๋อขนมอันนี้ใช่ไหมวันนี้ทำไหมเนี่ยขนมกงโบราณนะครับอันนี้ทำตรงไหน
ใช่ แต่เผอิญว่าช่วงนี้มีฝน
ครับ
เลยทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้
ใช่เพราะว่าพวกนี้จะโดนฝนน้อยไม่ได้เลย
อ๋อโดนฝนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
มันจะนิ่ม
อ๋อมันจะนิ่มมันจะไม่กรอบใช่ไหม
ไม่กรอบใช่
อ่าเสียดายเราวันนี้เราพลาดเดี๋ยวรอบหน้าผมมาแก้ตัว
รอบหน้าน่าจะมีครับ
รอบหน้าน่าจะมีนะครับ สั่งได้เลยนะครับขนมจิ๋วนะขนมไทยนะครับอร่อยนะ
โอเค
นี่นะครับ
โอเคนะ
นี่นะครับอืออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะเดี๋ยว เอาขึ้นมานะครับ นี่โอ้โหนี่น่าทานน่าทานอันนี้เป็น อ่าตัวรสใบเตยนะครับ นี่ราคาเดียวกันหมดเลยไหม
ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยคืออ่า
สิบห้า
สามสิบห้าบาทนะครับทุกอย่างเลย
แต่เซลล์เซลล์เหลือสามกล่องร้อย
สามกล่องร้อยเดียว
อ๋อสามกล่องร้อยด้วย
ลดไปห้าบาท
นะครับ รวม
ได้ทุกอย่างเลย
รวมรวมได้ค้าได้หมดเลยนะครับ นี่นะแล้วก็หยอดหยอดเพิ่มไหม
อาเพิ่มเลย
นี่ใส่เลยนะครับ
ตรงนี้เสร็จพอดี ถ้าคนถ้าถ้าลูกค้ามาเยอะๆทำไม่ทัน
<laughs> ทำไม่ทันนะครับ
เพราะว่ามันต้องสลับเตาสลับเตา
อ๋อ อ่านี้เสร็จพอดีนะครับ ขอขอจัดนิดนึง <laughs> อ่าสั่งได้เลยนะครับ
ต้องจับสวัสดีครับ
เอา
นี่สามกล่องร้อยเลยนะครับรวมได้นะ
ใช้อะไรเอ่ย คนละครึ่งได้
คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ
ไหนนุ๊ก
นี่นะ
ขอบคุณครับ ได้เลย
ตัวนี้เราจะมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
อ๋ออันนี้จะอ่าอ่าเดี๋ยวนะอันนี้เป็นใบใบเตยข้าวเหนียวขาว
ใบเตย ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนะครับ นี่นะอันนี้เสร็จแล้วนะ
ข้างหลังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทานอะไรสั่งได้จ้า
ครับ สั่งได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่นะ
เรียงกันอย่างนี้
นี่ก็จะเรียงกันอย่างนี้หรืออาจจะอันนี้แยกหมายถึงว่ารวมมีหน้ากับไม่มีหน้ารวมกันได้ไหม
รวมกันได้แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
รวมกันได้บอกได้เลย อ๋อแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลย
ครับผม
นะครับนี่เลยนะ แล้วก็อันนี้จะทำอะไรต่อ
จะไม่มีแล้วสิมีตัวนี้ไส้เผือกแล้ว
อ๋อนี่จะเป็นไส้เผือกแล้วนะมาขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะครับ
ใช่ เราแต่ยังไม่ดูตอนละเลงเนาะ
ครับ
อะไรดีลูกสาว
สั่งได้เลยนะเอาอะไรดีครับ สามกล่องร้อยนะครับรวมได้เลย
ไหนลูกหนึ่งสิงคโปร์เขียวบ้าบินสองรายการแล้วอีกรายการหนึ่งลูกลดไปห้าบาท
อ่า
ไข่ก็ได้โตเกียวก็ได้
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ลูก
ครับ
สามห้าสามกล่องร้อย
กล่องละสามห้าสามกล่องร้อยเดียว
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ไหนดี บ้าบินไหม ได้ได้ สามรายการหนู
คนละห้าสิบบาท <laughs> สามกล่องร้อยฮะ
ลุงมีโปรโมชั่น
อ่า
สวัสดีครับ
อันนี้ขายยังไง
อ่ากล่องละสามห้าสามกล่องร้อยครับผมได้หมดทุกอย่าง
รวมได้หมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
โตเกียวโตเกียวได้บ้าบินได้ขนมใบเตยได้ไข่ได้
นี่นะโอ้โหนี่พอดีคำนะ
อันนี้เป็นขนมอะไรเนี่ยขนม
ขนมครกใบเตยครับผม อร่อยมากครับ ชิมก่อนนะชิมฟรีไม่เอาตังค์นะ
<laughs>
ถามได้นะคะ
นี่อร่อยท้าให้ลองด้วย
สอบถามได้อยากกินอะไรสวัสดีครับ
ลองไปกินเดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวกลับมาใหม่
ได้ได้ ได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวถ้าอร่อยกลับมาเหมา
เอาได้ ข้างหลังเอาอะไรดีครับ ไข่มีหน้าไม่มี ไข่พริกไทยไหม
นี่อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
กล่องสาม
นี่นะ
สามกล่องร้อย
อันนี้เป็นไส้เผือกนะครับ
เผือกค่ะมีหลายไส้ด้วยนะ
มีหลายไส้นะ
ขอบคุณครับผม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ค้าเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะถามว่ามีไส้อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้
สามกล่องร้อย
เดี๋ยวขอชื่ออีกทีหนึ่งไอ้ตัวนี้คือ
เป็นขนมกรวยทอง
รวยทองกล้วยทอง
เป็นโตเกียวแป้งแพนเค้ก
โตเกียวแป้งแพนเค้กนะครับมีจะมีไส้อันนี้จะเป็น
อ่าเริ่มตรงนี้ดีกว่า
อ่าเริ่มตรงนี้
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่
กรอบชีส
กรอกชีส
ปูอัด
ปูอัดนะครับ
วานิลา
อ่า
ใบเตยบลูเบอร์รี่
ใบเตยบลูเบอร์รี่
ทองหยอด
อันไหนทองหยอดอันนี้อ่าอันนี้ทองหยอด
ค่ะ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ฝอยทอง
ฝอยทองนะครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
อ่าคัสตาร์ดไข่
อะไรนะ
คัสตาร์ดไข่
พัตตาดไข่แล้วก็เผือกนะครับโหนี่ตัวน้อยๆนี่มีไส้เป็นสิบอ่ะ <laughs> นะแล้วก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากนี่ขึ้นขึ้นไปอีกแล้วสองกล่องนะ
ขอบคุณครับ สแกนนะ สแกน
ใช้คนละครึ่งนะคะ
ใช้คนละครึ่งเนาะ
อ่า
ครับผม
อ่าเอาเลยดีครับ
สวัสดีครับสาวอะไรดี
เอานี้กล่องนึงค่ะเท่าไหร่คะ
ค่ะ สามห้าสามกล่องร้อยลูกค้า
เอากล่องเดียวค่ะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งกล่องนะครับ
ใส่พริกไทยไหมเอ่ย
ไม่ใส่พริกไทยค่ะใส่แต่ซอสค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นแบบไม่มีหน้านะครับ
พี่เห็นแล้วลูกค้าใช้เป็นคนละครึ่งไป
ไม่กระจกหล่นลูก
รุนแรงมากเลย
<laughs>
เออ เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กไม่มีเล่น
นี่นะครับ
ขออนุญาตลูกค้าอร่อยนะคะแป้งนิ่มหนานุ่มเมื่อเช้าได้เลยจ้าพริกไทยได้นะคะลูกค้า เอาแต่ซอสค่ะไม่เอาพริกไทย
ได้เดี๋ยวลุงเปลี่ยนให้ใหม่
อ่า
อ่า
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับ
พี่เอาไป
โอเคได้ครับได้
ให้พี่เอาไปทาน ลูกค้าเขาไม่
อ่าได้ได้
อ๋อซื้อให้เด็กน้อยนะ
ขอโทษก่อน
ลูกค้ามือไว
มือไวไปหน่อย
ความเคยชินเนาะ
เลยเลยพี่เขาไปเลยหนมไปด้วยพี่เอาหนมไปด้วยรวยเลย
<laughs>
เป็นอย่างนี้ทุกทีแหละผมไม่ต้องถาม
เคยชิน
เคยชินเคยชินนะครับ
เคยชินครับผม ขอบคุณครับผม
ค่ะน่าจะมาค่ะ
พี่เอา
นี่นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับ puklak channel เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะให้ทุกท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับอย่างเช่นคลิปนี้นะเราก็อยู่กันที่ชลบุรีนะครับ
ได้เลย
Walking Street บางแสนนะครับโอเคพ่อค้าแม่ค้าขอบคุณนะครับนี่นะอ่า
รายการอะไรคะคุณ